หลายปี อย่างน้อยสุดก็ตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมา ที่เราไม่มีโอกาสได้ พบปะสังสรรค์กันเช่นนี้ และที่สำคัญงานวันนี้ที่เกิดขึ้นได้ ก็คือเกิดจากคุณสงครามเลิศจิตไพโรจน์พี่น้องตบมือให้กำลังใจท่านอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องที่เคารพครับ ในเวลาที่เราดูสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้ ในขณะที่รัฐบาล ของคุณเศรษฐาทวีสิน ท่านนายกรัฐมนตรี มาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลผสม เพิ่งใช้เวลาแค่3 เดือนเศษๆยังไม่เต็ม4 เดือนดี แต่สิ่งที่วันนี้ เกิดขึ้นหลายอย่าง มีแนวโน้มที่ดีขึ้น อย่างชัดเจนหลายประการ ไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจเริ่มมีแนวโน้มที่ตั้งตัวได้ เริ่มที่จะมีราคาสินค้าเกษตรหลายรายการที่ขยับตัวสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อย มันสำปะหลัง และก็พี่น้องอีกหลายรายการที่มีแนวโน้มการส่งออกที่ดีขึ้น ภาวะเศรษฐกิจดีขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้พี่น้องทั้งหลาย ที่เราได้เห็นกัน หลังที่เรารอคอยมาเป็นเวลายาวนาน หลังจากที่มีการปฏิวัติรัฐประหาร เมื่อปี 2557 คนที่ อยู่ในที่นี้พี่น้องคงจำได้ว่า10 ปีที่ผ่านมา เราเจ็บปวด กับปัญหาเศรษฐกิจมากน้อยเพียงไร ชักหน้าไม่ถึงหลังสินค้าราคาเกษตรตกต่ำยาบ้าระบาดเต็มบ้านเต็มเมือง และรัฐบาลที่กำลังเป็นรัฐบาลผสมโดยการนำของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ ก็เริ่มดำเนินการแก้ไข พี่น้องครับ มีคนพูดกันเยอะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกิน ว่าพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำอย่างนี้ ที่เป็นความหวังว่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ แก้ไขปัญหายาบ้าแก้ไขปัญหา การค้าการลงทุน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ พี่น้องครับอธิบายสั้นๆเพื่อให้เร็วขึ้น มีคนโจมตีอยู่ตลอดเวลา บอก ให้รัฐมนตรีสาธารณสุขประกาศให้ ยาบ้าลอยตัว5 เม็ดไม่จับไอ้นั่นพูดผิด ฝ่ายกฎหมายรัฐบาลพูดชัดเจน1 เม็ดถ้าค้าก็ผิด ถ้าค้า1 เม็ดก็ติดคุกเหมือนกัน ใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องชัดเจนถ้าเราพูดไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะกลายเป็นคนที่ชอบ กัดเซาะบั่นทอนรัฐบาลไม่อยากเห็นรัฐบาลทำงานเนี่ยมันจะได้ใจและทำงานมายิ่งขึ้น พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย สิ่งที่เราดีใจ ดีใจหลังจากการปฏิวัติมา ก็คือการที่รัฐบาลที่อยู่มากว่า10 ปี ได้ออกไปแล้วได้รัฐบาลใหม่ชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำรัฐบาลใช่ไหมครับพี่น้อง เราไม่อยากเอ่ยชื่อถึงเขา ว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมา 8-9 ปี คนนั้นเป็นใคร ไม่อยากพูดถึง ไม่อยากกล่าวถึงเสนียดปาก พี่น้องที่เคารพครับ วันนี้เขาจะอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไรเรื่องของเขา แต่เรื่องของเราวันนี้ คนไทยที่รอคอย มาเป็นเวลานาน ตั้งแต่ปี 2500 ตั้งแต่ปี 2548 วันนี้เป็นเวลา 17 ปี 17 ปีแห่งการรอคอย วันนี้คนที่เรารัก คนนี้คนที่เรามีความหวัง คนที่สร้างความหวังให้กับคนไทยทั้งประเทศ และเป็นความหวังหนึ่งเดียว ที่อยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศ คือคนที่ลงเครื่องบินที่สนามบินวันนั้นชื่ออะไรครับพี่น้อง ทักษิณชินวัตร เราปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าคนไทยทั้งประเทศ มีความหวัง ว่าคนที่ถูก ความอยุติธรรมถูกสองมาตรฐานได้กลับมาบนแผ่นดินไทย พี่น้องครับ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม เหมือนกับทุกคน เหมือนกับวรชัยเหมะเหมือนกับพายัพ ปั้นเกตุเหมือนกับคุณณัฐวุฒิและใครๆที่เข้าไปติดคุกเหมือนกัน กฎกติกา ในการเข้าคุกใช้หลักการเดียวกันไม่มีอะไรที่วิเศษวิโสเกินไปเกิน พี่น้องครับ เข้าเรือนจำเจ็บป่วย ได้รับการดูแล เช่นเดียวกับคนอื่นเหมือนกัน แล้วเข้าไปอยู่ที่โรงพยาบาล เข้าคุกปุ๊บเขาตรวจเลยว่าเป็นโรคอะไรมา ที่สถานพยาบาลนะครับ ผมติดคุกที่เรือนจำพิเศษพัทยากับเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาก่อน เข้าเรือนจำปุ๊บต้องเช็คประวัติลงทะเบียนนิ้วมือ แล้วว่าดูว่าโรคมีอะไรบ้าง แล้วก็ นะครับตรวจแล้วว่ามีโรคอะไรมีโรคประจำตัวกี่อย่าง ไหวไหมไม่ไหวว่ามา พี่น้องครับ คนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ใช่อภิสิทธิ์ชนแต่เป็นการรักษากันโดยมนุษยธรรม ท่านเข้าไปที่แดนเจ็ด ในเวลากลางคืนเจ็บป่วยหนักเป็นโรคหัวใจ พี่น้องอะไร คนอายุ70กว่า75 74 75เป็นคนแก่ ไม่สบาย เขาก็ไปรักษาตัว แพทย์โรงพยาบาลรักษาตัว ของเรือนจำไม่ได้รักษาไม่ได้ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลกรุงเทพ พี่น้องครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเหลือเกินว่าเป็นอย่างโน้นว่าเป็นอย่างนี้ มึงไม่ลองติดคุกและไม่ลองเป็นโรคภัยเป็นใครได้ป่วยอย่างเขาบ้างแล้ว นี่พูดทุกวันบั่นทอนทุกวันทำอย่างนี้เพื่อบั่นทอน คนที่ชื่อนายกทักษิณ โรคอะไรไม่ร้าวแรงเท่ากับโรคอิจฉาริษยาหรอกครับพี่น้อง โรคอิจฉาริษยา มันร้ายแรงที่สุด มันร้ายแรงกว่าโรคอย่างอื่น กลัวอะไรครับ กลัวนายกทักษิณ กลัวว่าคนทั้งประเทศจะกลับมารักนายกทักษิณเหมือนเดิมมึงไม่รู้หรือไงเขารักกันมานานแล้ว พี่น้องครับ วันนี้ ได้สิทธิ์ ออกมาอยู่ข้างนอก รักษาพยาบาล ดูแลได้รับการพักโทษ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บั่นทอนทุกวัน ว่าแขนติดจริงไหมคอเจ็บจริงไหม พี่น้องทั้งหลาย74 75แขนมันติดเป็นเรื่องปกติ เขารักษาพยาบาล คนวินิจฉัยต้องเป็นหมอไม่ใช่มึง มึงวินิจฉัยไม่ได้ต้องให้หมอมึงรู้ไหม มึงไม่ฟัง พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่กำลังบั่นทอนอยู่ทุกวันนี้ แต่พี่น้องทั้งหลาย นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะนั่นคือการบั่นทอน ทำอย่างไรก็ได้ที่ดิสเครดิต คนที่ ประชาชนรักและประชาชนมีเขาอยู่ในหัวใจเพียงคนเดียวคนนี้คือทักษิณชินวัตร เขากลัวว่าอนาคต ต่อไปทางการเมืองจะไม่มีใคร สู้พรรคเพื่อไทยได้ เพราะเขารู้กันทั้งประเทศรู้กันทั้งโลกว่าทักษิณชินวัตรคือมือเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศไทย ความหวังของเราคือแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง และแก้ไขเศรษฐกิจของชาติให้ดีขึ้นกว่าวันนี้ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใครจะแก้ได้ นอกจากคนชื่อทักษิณชินวัตร พอกลับมาปุ๊บก็วิพากษ์วิจารณ์ทุกวัน พี่น้องครับ จัดชุมนุมโดนจัดชุมนุมนี่หน้าทำเนียบ นับไปนับมาได้12 คน ผมก็บอกว่ามึงพอแล้ว มึงมาดูอิมพีเรียลนี่ มาดูสงครามเลิศจิตไพโรจน์เขาจัดดิคน 5,000 กว่าคนพี่น้องตบมือให้กำลังใจเราครับนะครับพี่น้องครับ พี่น้องทั้งหลาย ไม่มีอะไรหรอกครับ ที่จะเปลี่ยนแปลง ประเทศนี้ ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะทำให้ประเทศไทยมีความหวังที่ดีขึ้นมากกว่านี้ เราต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถและมีผลงานเป็นที่ยอมรับของคนทั้งประเทศและคนทั้งโลกก็ยอมรับเขาใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่คือความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ พี่น้องทั้งหลาย วันนี้ เราต้องพูดกันเรื่องนี้ก่อนต้องทำความเข้าใจกันพอหอมปากหอมคอให้พี่น้อง ที่มากันวันนี้ได้มีกำลังใจว่าเรามาเพื่อทำให้ กำลังใจนี้เกิดกับคนที่อยู่บ้านจันทร์ส่องหล้า ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนขอเสียงคนที่ให้กำลังใจทักษิณชินวัตรจันทร์ส่องหล้านะพี่น้องครับ ขอเสียงดังๆพี่น้อง ขอดังๆอีกทีหนึ่ง พี่น้องทั้งหลาย เราให้กำลังใจคนที่เป็นความหวังของประเทศ เราให้กำลังใจคนที่จะปลดปล่อย ปัญหาเศรษฐกิจความทุกข์ยากของประชาชนและจะนำพาประเทศไปวันข้างหน้า วันนี้ไม่ต้องกันแนะกันแหน พอนายกทักษิณออกมาบอกว่าจะมีนายกรัฐมนตรี2 คนใครบอก2 คน นายกประเทศไทยที่เป็นอดีตจนตอนนี้มี3 คน ได้อยู่พรรคเพื่อไทย คนหนึ่งชื่อทักษิณชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้องครับ คนที่สองชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้อง คนที่สามชื่อสมชายวงศ์สวัสดิ์ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วคนต่อไปก็ชื่ออุ๋งอิ๋งใช่ไหม ก็พี่น้องพูดเอง พี่น้องก็เองตัดสินใจเองว่าใช่ผมจะปฏิเสธได้ยังไง พี่น้องที่เคารพ เราคุยกันพอประมาณ เราคุยให้พอรู้ว่าเรามีความหวัง กันแล้วต่อไปนี้ ไม่ใช่ บอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่มีความหวัง แต่ก้าวไปก้าวมาก็สะดุดขาตัวเองทุกครั้ง และไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร พี่น้องที่เคารพครับ ความเข้มแข็งของพี่น้องประชาชน ที่รักประชาธิปไตย ที่มาวันนี้ จะส่งกำลังใจทุกดวง ไปให้พี่น้องที่รักประชาธิปไตย ให้พี่น้องพรรคเพื่อไทย ให้คนที่อยู่จันทร์ส่องหล้าได้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป ในอนาคต เพื่อเป็น กำลังใจให้นายกทักษิณชินวัตรอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ผมจะลงจากเวที พี่น้องครับ เวลานี้เขามีการถ่ายทอดอยู่ กล้อง หันไปทางโน้น พี่น้องที่เคารพครับ ผมจะขอเสียงพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ให้กำลังใจ คนที่อยู่จันทร์ส่องหล้า พี่น้องครับโปรดยืนขึ้นให้กำลังใจพร้อมกัน พี่น้องทั้งหลาย ให้กำลังใจนายกทักษิณพร้อมกัน ทักษิณสู้สู้ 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 ให้กำลังใจพร้อมกันวันนี้ครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบคุณคุณพายับ ปั้นเกตุนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่